MG VS HEV 1.5 Hybrid ราคายังไม่ออกครั้งแรกของ MG เลยที่จะมีรถไฮบริดในกลุ่มนี้ แต่ด้านหน้าเนี่ยแทบจะไม่ต่างไปจากตัว Roewe เลย กระจังหน้าสุดเท่แบบนี้อีกแล้ว Electrify Matrix มันเป็นพลาสติกครอบเลย รอคนมือดีซื้อไปแล้วไปแกะดูว่าแม็กแท้ๆด้านในของเขาเป็นยังไง มีการวางกระถางต้นไม้ไว้ให้เราซ้ายขวาปะโถเอ้ยเนี่ยถือว่าแหวกกว่าใครไม่ได้ตามนิ้ว 100% นะ ใหญ่ขนาดนี้ กระแทกเข่า ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ วันนี้เราอยู่กับ MG VS HEV ครับ ซึ่งเป็นรถในกลุ่ม B-SUV Hybrid ครั้งแรกของ MG เลยที่จะมีรถไฮบริดในกลุ่มนี้ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้รถไฮบริดกำลังเป็นที่ต้องการและจับตาของลูกค้าหลาย ๆ ท่านในตลาดนะครับ วันนี้ที่เรามาถ่ายกัน จนถึงวันที่เรา on คลิปนี้ ราคาและข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดของตัวรถยังไม่ออกมา แต่เราจะได้ชมรอบคันกัน รวมถึงนะครับ ข้อมูลรายละเอียดสเปค และเทคโนโลยีเบื้องต้น คันนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ สีแบบ two-tone เห็นไหมขาวดำ มันจะมีในส่วนของสี monotone ที่เป็นสีเดียวด้วย แน่นอนว่า range ราคารุ่นย่อยจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการประกาศออกมา แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ คันนี้มาพร้อมกับ 1.5 ไฮบริดแน่นอน อัตราสิ้นเปลืองตอนนี้ยังบอกไม่ได้ เพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยแรงม้าของเขาเมื่อรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็เพี้ยนไปจากตัวเมืองจีนด้วยเหมือนกัน รวมถึงมีภายในมีด้านท้ายของตัวรถที่เพี้ยนไปจากตัวเมืองจีนด้วยเดี๋ยวเราพาไปชมกันครับ เราน่าจะคุ้นเคยนะครับหน้าค่าตาของเขาเป็นอย่างดีเพราะนี่คือ Roewe Totoro ที่ขายอยู่ในประเทศจีนนะครับมิติตัวถังเนี่ยเขาจะใหญ่กว่า ZS นะครับแต่ว่ายังเล็กกว่าในส่วนของ MG HS ครับทำให้มันดูน่าสนใจตรงที่ว่าไซส์เขาขยับขึ้นมาจาก ZS ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเพราะ wheelbase เขายาวขึ้นเนี่ยภายในน่าจะนั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ย แทบจะไม่ต่างไปจากตัว Roewe เลยนะครับยังคงเอกลักษณ์หน้าตาแบบ Roewe เปลี่ยนไปก็คือโลโก้ที่อยู่บนฝาตัวถังนั่นเองครับที่จะเป็น MG ใช่ไหมและผมค่อนข้างชอบดีไซน์ของเขาที่ไปในโทนล้ำสมัยนะครับกระจังหน้าของเขานี่ MG มาพร้อมกับการตั้งชื่อกระจังหน้าสุดเท่แบบนี้อีกแล้ว Electrify Matrix นะครับซึ่งเป็นกระจังหน้าในโทนแบบล้ำๆนะเนี่ยในนี้เป็นช่องทั้งหมดนะครับเพื่อดักอากาศเข้าไประบายความร้อนของตัวหม้อน้ำต่างๆเป็นสีขาวแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นแถบสีฟ้าได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับอยู่บนในส่วนของชุดตกแต่งที่เป็นสีดำเงาแบบนี้สีฟ้านะครับในส่วนของขอบกันชนด้านข้างนะครับก็จะมีเส้นสายสีฟ้าเช่นเดียวกันรวมถึงครับกันชนด้านหน้าแบบนี้ สีเทานะครับปัดเงาแบบนี้ก็จะมีชุดตกแต่งที่เป็นสีฟ้าแบบนี้เหมือนกันมันไม่ได้แบบ ฟ้าแบบดูถูกๆอ่ะมันดูแบบฟ้าอ่อนๆนะครับมีในส่วนของการติดตั้งกล้องด้านหน้าไว้ซึ่งรถคันนี้จะมาพร้อมกับกล้องรอบคันที่ต้องบอกว่าสีความคมชัดเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์ LED มีไฟ Daytime Running Light แต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ยยังคงเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับฝากระโปรงด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะถูกยกบ่าขึ้นมาเห็นไหม เส้นนี้จะไปรับกับเสา A ทำให้มันดูแบบบึกขึ้นนะครับดูเป็นรถ B-SUV เป็นรถ crossover ที่ดูบึกๆหน่อยเพราะคันเขาดูใหญ่ขึ้นกว่าตัว ZS อยู่พอสมควรเลยครับ จากตรงนี้มานะครับ อาจจะดูแทบไม่ต่างกับตัว MG ZS แล้วเพราะว่าเราจะเห็นชิ้นการตกแต่งนะครับขอบซุ้มล้อต่างๆเนี่ยจะเป็นสีดำในลักษณะเดียวกันเลยพลาสติกสีดำนะครับล้อแม็กซ์เนี่ยจะเห็นว่ามีตัว cover ซึ่งอันนี้เป็น cover ที่ใช้ในตัว MG ZS EV แน่นอนว่าช่วยในเรื่องของ การลู่ลมลู่อากาศนะครับทำให้ประหยัดพลังงานประหยัดเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้นยางที่ติดรถมาครับเป็นโยโกฮาม่า Blue Earth ครับ 215/55 ล้อแม็กขนาด 17 นะเดี๋ยวต้องรอดูว่าเนี่ยมันเป็นพลาสติกครอบเลย นะรอคนมือดีซื้อไปแล้วไปแกะดูว่าแม็กแท้ๆด้านในของเขาเป็นยังไงการตกแต่งนะครับขอบประตูเนี่ยจะเห็นเลยว่าลักษณะคล้ายกับในตัว ZS ปกติเลยเนี่ยแถบตรงนี้ที่เป็นสีเทานะครับ รับกับชายด้านล่างที่เป็นสีดำพลาสติกแบบนี้ดูแลง่ายนะครับผมรถส่วนตัวที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวถังเป็นสีตัวรถเนี่ย ซึ่งเวลาล้างเวลาอะไรอ่ะมันเจอดินเกาะมันเจอเศษหินแล้วรถเป็นในโทนแบบ B-SUV crossover แบบนี้บางทีเราเอาไปลุยหน่อยๆเนี่ยสีเสืออะไรมันก็จะเป็นรอยขนแมวเป็นอะไรไปหมดอ่ะเป็นพลาสติกสีดำแบบนี้ดูแลง่ายดีนะครับมือจับประตูเนี่ยมีลูกเล่นอยู่นิดนึงคุณผู้ชมจะเห็นว่ามือจับประตูของเขาเหมือนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถใช่ไหมครับแต่เขาเพิ่มความหรูหราด้วยการตกแต่งด้านบนครับที่เป็นในส่วนของโครเมียมรวมถึงขอบประตูเช่นเดียวกันนะครับตัวบ่าของเขาจะเป็นสีเงินแบบนี้แต่ว่าด้านบนเนี่ยนะครับ ยังเป็น สีดำแบบนี้อยู่นะเอ๊ะ เป็นสติกเกอร์คุณผู้ชมผมเห็นละ เป็นสติกเกอร์สีดำด้านนะครับกระจกมองข้างฝั่งไฟเลี้ยวแบบ หลอดไส้อยู่ฮาโลเจนสีดำเช่นเดียวกัน มีในการติดตั้งนะครับ rack หลังคามาให้สำหรับใครที่อยากติดตั้งกล่องสัมภาระติดตั้งเต็นท์หลังคาเพิ่มก็สามารถทำได้แล้วก็นี่เลย หลังคากระจกนะ panoramic sunroof ติดตั้งมาเช่นเดียวกันครับ ถ้านะ <laughs> อย่าตกใจว่าพามารีวิวรถผิดรุ่นหรือเปล่าเปลี่ยนคันหรือเปล่าไม่ใช่นะคุณผู้ชมดูโลโก้ตรงนี้ VS HEV iSmart นะครับอันนี้คือตัวท็อปแน่นอนด้านท้ายเป็นไง คุ้นหน้าค่าตากันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับการตกแต่งที่เหมือนกับในตัว MG ZS ที่จำหน่ายในบ้านเราในรุ่นโฉมปัจจุบันแต่ว่าจะแตกต่างไปในส่วนของชุดแต่งด้านล่างนะครับที่จะเหมือนของตัวรุ่นพิเศษที่มีการเปิดตัวไปในงานมอเตอร์โชว์ก่อนหน้านี้นะก็จะดูสปอร์ตกว่าตัว ZS ปกติแหละมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาให้อันนี้ดีมีกล้องรอบคันแล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ด้วยนะบางรุ่นเนี่ยเจ้าตลาดมีกล้องแล้วนะบางคันกล้องรอบคันไม่มีอีกต่างหากยังไม่ให้เซ็นเซอร์กะระยะอีกต้องไปหาติดเพิ่มกันเอานะชิ้นตกแต่งคันนี้เป็นสีขาวเลยเห็นชัดว่าหลังคาดำนะครับตัวสปอยเลอร์สีดำไฟเบรกดวงที่3แล้วก็จะมีเนี่ย ชิ้นการตกแต่งนะครับทับทิมสีดำเงากันชนด้านล่างที่เป็นสีดำเงาตัดกับสีโครเมียมด้านๆแบบนี้มันก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นเปิดฝาท้ายครับ เฮ้ยไม่ไฟฟ้านะ ด้านหลังเนี่ยผม ยังไม่รู้ตัวเลขในส่วนของว่าความจุของเขาเนี่ยเมื่อเทียบกับ MG ZS นะครับเพิ่มมากี่ลิตรกันเพราะว่าเรายังต้องรอข้อมูลนะครับรายละเอียดสเปคทั้งหมดอย่างเป็นทางการอีกครั้งในการเปิดตัววันที่8นะครับเดือนสิงหาคมนี้นี่ดูซิมียางอะไรไหม นั่นน่ะไม่มีนะครับจะเป็นในส่วนของชุดปั๊มลมนะฮะ ชุดปั๊มลมชุดปะยางชั่วคราวนะครับมี ตัว ดึงลากจูงรถ แล้วก็แน่นอนว่า เป็นในการติดตั้งแบตเตอรี่ของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับก็ทำให้เสียพื้นที่เก็บสัมภาระไปแต่ว่าคุณได้เรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ต่างๆเข้ามา แล้วก็นี่ครับ ไม่ใช่พื้นที่แบบเปล่าประโยชน์นะมีการวางกระถางต้นไม้ไว้ให้เราซ้ายขวา <laughs> นะฮะระวังแบตเตอรี่ด้านล่างพรมลัดวงจรฉะนั้น ของเหลวเก็บด้านหลังระวังนะนี่เตือนแล้วนะ ระวังแบตเตอรี่ด้านล่างพรมลัดวงจรจากของเหลว อ่ะด้านหลังประมาณนี้ครับมีม่านบังสายตามาให้แต่ว่าเส้นเชือกเนี่ยก็ โอเคโอเคพอรับได้พอรับได้นะครับเอ้ยอันนี้เห็น แอบเห็นว่ามีตัวไขนะครับ จะหักไหมอ่ะนี่สำหรับในกรณีที่ต้องเปิดจากด้านในรถนะครับอาจจะเกิดเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่สอนลูกไว้ก็ดีนะเวลาแบบลูกโดนล็อกอยู่บนรถเองเนี่ยนะครับมีเครื่องมือไว้จิ้มเข้าไปไขแก๊กก็สามารถที่จะเปิดฝาท้ายเองได้นะครับก็ สอนเด็กๆเล็กๆไว้ก็ดีทำให้ไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับ หนักดี ที่นั่งด้านหลังนะครับเบาะนั่งเนี่ยจริงๆก็ยังคงมีความเป็น MG ZS อยู่แหละภายในเนี่ยดีไซน์ของเบาะนะครับไม่ได้เหมือนโรเว่ในประเทศจีนซะทีเดียวแต่สิ่งที่ผมชอบคือเบาะเขาดูใหญ่เห็นไหม พื้นที่เบาะนั่งเนี่ยมันดูกว้างขึ้นนะครับพื้นที่ legroom เนี่ยผมว่าเดี๋ยวต้องลองนั่งไกลๆแต่ว่าเท่าที่ผมลองนั่งดูตอนนี้นะข้างหน้าถือว่าขยับมาเยอะมากเลยนะ มี headroom เหลือและ legroom สำหรับคนที่สูง 180 อย่างผมเนี่ยถือว่าเหลือเลยนะครับเบาะหลังแน่นอนว่าสามารถปรับพับ 60-40 ได้นะครับเป็นการพับที่เกือบราบนะจะยกลอยขึ้นมาจาก พรมด้านหลังนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ISOFIX อะไรต่างๆครบครัน ไม่สามารถที่จะปรับเอนได้อันนี้น่าเสียดายแล้วก็คุณผู้ชม มันไม่มีที่เท้าแขนนะฮะ ปะโถเอ้ยเนี่ย ไม่มีที่เท้าแขนตรงกลางได้ยังไง น่าเสียดายนะครับแอร์ตอนหลังมีมาให้ช่องชาร์จไฟตอนหลังมี USB มาให้เพียง1ตำแหน่งเท่านั้นช่องเก็บเอกสารด้านหลังเบาะเนี่ยมีทั้ง2ตำแหน่งนะครับการตกแต่งภายในก็จะเน้นไปที่โทน to tone นะทั้งเบาะนั่งของเขาที่จะเป็นสีขาวนะครับตัดกับสีดำเดินตะเข็บสีขาวแม้กระทั่งด้านข้างประตูตัวรถเนี่ยก็จะเป็นขาวตัดดำเช่นเดียวกันแล้วก็จุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตคือปกติอะ การแต่งอะไรจุดอะไรแบบนี้มันจะต้องเป็นโครเมียมปัดเงาหรือสีเทาสีเงินนะครับอันนี้มาเป็นในส่วนของ สีดำด้านนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวอุโมงค์เพลาของเขา ค่อนข้างใหญ่เลย น่าจะคนนั่งกลางเนี่ยน่าจะลำบากกันนิดนึงนะครับ ใหญ่ไป ใหญ่ไปหน่อย ผู้ใหญ่อาจจะนั่งไม่สบายก็ ให้เด็กนั่งเอาตรงกลางนะครับ ไม่มีที่เท้าแขนอยู่แล้ว เอ้ยเอนใช้ได้นะเนี่ยเอนใช้ได้ไว้ต้องลองขับกันดูครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้แน่นอนไม่เกินสิ้นเดือน อย่างแรกนะครับ ลองมาดูไหมว่าจุดไหนที่เป็น นิ่ม จุดไหนที่เป็นพลาสติกนะครับ
วันที่ 25 กรกฎาคม สภาพอากาศมีเมฆมาก อุณหภูมิ 28.9 องศาเซลเซียส ขอให้เดินทางปลอดภัย
รุ่นที่มี iSmart เขาก็จะทักทายทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถแบบนี้นะครับ มาดูกันดีกว่าจุดไหนที่เป็นบุนุ่ม จุดไหนที่เป็นพลาสติกนะครับ แน่นอนหลังคาเป็นหลังคาผ้านะครับ หลังคา panoramic sunroof นะครับ เปิดปิดตัวกระจกมีม่านบังที่เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับอ่ะขอบเสาเอพลาสติกนะครับ แดชบอร์ดด้านบน บุนุ่ม เฮ้ย อันเนี้ยพลาสติก แต่อันเนี้ยบุนุ่มนะคุณผู้ชม จุดนี้ก็จะเป็นการตกแต่งที่เป็นเหมือนแบบลายปัดเงานะครับ สีดำเขาจะเน้นโทนการตกแต่งในรถเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้สีดำเยอะนะ คันนี้ตรงนี้เป็นไง พลาสติก พลาสติกนะครับ ประตูด้านข้าง อ้าวโธ่ พลาสติกนะครับ แผงประตูเป็นพลาสติกเกือบทั้งหมดเลย ยกเว้นในจุดของตัวบริเวณที่เท้าแขนที่มันหุ้มหนังนะครับ ซึ่งบุนิ่มมาแบบบุนิ่มจริงๆอ่ะ แล้วก็ม่านด้านบนปิดให้ดูเรียบร้อยแล้ว ใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวติด กันแดดหน่อยก็โอเคสำหรับ กระจก เพราะเขาไม่ได้ห้ามนะครับ ไม่เหมือนทาง Honda ที่แบบว่าเราเคลือบมาให้แล้วนะ ก็ไม่ควรที่จะติดหรือจะติดก็แล้วแต่แต่ไม่รับผิดชอบ แต่เนี้ยมันเคลือบมาประมาณนึง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยแม้กระทั่งรถทดสอบของ MG เองอ่ะเขาก็จะติดนะครับในส่วนของฟิล์มกรองแสงมาให้อยู่แล้ว กระจกมองหลัง ปรับลดแสงแบบ อัตโนมือนะ ไม่มีปรับลดแสงแบบอัตโนมัติ ม่านบังแดดครับ มีกระจกทั้งสองฝั่ง แต่ว่าไม่มีไฟส่องสว่าง ในส่วนของไฟส่องสว่าง ตอนหน้าของรถเป็น สีขาวแบบนี้นะครับ เป็น LED สีขาว พวงมาลัยเนี่ยนะครับยังคงเป็นดีไซน์ที่เหมือนใน MG ZS เลย เป็นดีไซน์ของ MG ที่ยังใช้อยู่นะปัจจุบัน แต่คุณผู้ชมพอมองทะลุพวงมาลัยไปแล้ว คุณจะเห็นเลย หน้าจอแบบ wide screen นะครับ ขนาด 12.3 นิ้ว ทั้งหมด 2 หน้าจอด้วยกันครับ ด้านซ้ายแน่นอนเป็นในส่วนของระบบ Infotainment ซึ่งเราจะคุ้นหน้าค่าตากันเป็นอย่างดี มีใน MG ZS นะครับ มีใน MG HS ที่ใช้ interface หน้าจอแบบนี้นะปุ๊บมีนี่สั่งการด้วยเสียง iSmart ตรงหน้าจอในส่วนของเรือนไมล์เองก็จะดีไซน์คล้ายๆกับใน MG ZS แล้วก็ใน MG HS เลยนะครับ เป็นแบบ Full Digital ทั้งหมดนะ บอกแสดงฟังก์ชันข้อมูลต่างๆของตัวรถเนี่ยครบครัน มีในส่วนของฟังก์ชันการเช็คลมยางได้นะครับ Fuel Consumption ต่างๆ Navigation การทำงานของระบบไฮบริดของตัวรถ เมื่อก่อนนะครับทาง MG เขาจะใช้การ stream เพลงเนี่ยผ่าน True Music ID ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น JOOX นะครับ ในส่วนของระบบนำทางของเขาเนี่ยเขาก็เปลี่ยนยี่ห้อแล้วเช่นเดียวกันเห็นไหม ใช้งานง่ายคุณลองดูทัชสกรีน เนี่ย เฮ้ยจอเนียนอยู่นะ หน้าจอเนียนอยู่นะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยเนี่ยครับ map ของเขาไม่ใช่แบบ map ทำเองหรืออะไรอย่างนี้นะเขาเป็น map ที่ซื้อมานะครับแล้วมาติดตั้งไว้ในตัวรถ เฮ้ยกดแล้วเป็นเสียงหยดน้ำ นะฮะ ฟังก์ชันการควบคุมแอร์ครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าปุ่มมันน้อยใช่ไหมตรงเนี้ย ถือว่าแหวกกว่าใครปกติปุ่มในการควบคุมแอร์หรือฟังก์ชันปรับอากาศ แล้วก็หน้าจอ Infotainment เนี่ยปกติมันจะเป็นปุ่มกดลงไปนะครับอันนี้เป็นเหมือนแบบ touch เอา นี่ปรับแอร์นะครับแอร์ก็จะเป็นตอนเดี่ยวเท่านั้นนะไม่ได้แยกอิสระซ้ายขวา กดปรับลดอุณหภูมิต่างๆได้ ติดนิ้วในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ตามนิ้ว 100% นะกดปุ๊บมีเสียงบ๊อบหน่อยนึงนะช่องแอร์เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมสังเกตว่าในคันนี้พอเป็นไฮบริดปุ๊บอะมันจะเป็นสีฟ้านะครับทั้งทุกช่องเลย จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ ผมชอบสีฟ้าที่เขาเลือกเฉดมานะดูดีนะครับมีในส่วนของนี่เลย Wireless Charging ซึ่ง ตำแหน่งการวางใหญ่มากแล้วก็ ถ้าขับเร็วๆเนี่ยอาจจะมีการกระเด็นหลุดออกมาได้นะก็ต้องระวังกันนิดนึงช่องตรงนี้ครับดูค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็สำหรับผมเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้ กระแทกเข่านะครับทำให้ข้างซ้ายขาผมเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สบายนักผมขายาวๆเนี่ยเข่าติดและนั่งไม่สบายเท่าไหร่ติด พอยืดขาไปมันก็จะหลบไปเองเดี๋ยวต้องไปลองขับไกลๆดูนะครับคุณผู้ชมว่า มันจะสบายได้ประมาณไหนนะนอกจาก Wireless Charging ครับใต้นี้จะมีช่องจ่ายไฟ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เนาะ USB-C USB-A นะครับ12 โวลต์อยู่ตรงนี้ นะครับ หัวเกียร์ของเขาจะเป็น แบบ e-shift นะครับเพราะคันนี้จะใช้เกียร์แบบ eCVT แน่นอนมีเบรกมือไฟฟ้ามีในส่วนของ Hill Hold นะครับมีกล้อง360องศามี idling stop แล้วก็ KERS เหมือนกับในรถไฟฟ้าของ MG เลยคือระบบการ regenerate พลังซึ่งจะปรับได้ถึง3ระดับอันนี้ก็ต้องมาลองใช้กันดูว่า KERS ของเขาทำงานได้ดีในระดับไหนที่เท้าแขนตรงกลางนะครับหุ้มหนังเดินตะเข็บเปิดขึ้นมาไม่มีอะไร นะครับเป็นช่อง ว่างๆเปล่าๆเฉยๆกุญแจของเขาเหมือน MG ZS เลย นะเก็บไว้ตรงนี้ ทีนี้ครับอยากให้ดูในส่วนของตัวกล้อง360องศานะครับกดลงไปบึ๊ก อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะว่าสีสดคมชัดในระดับหนึ่งอย่าลืมว่าจอเขาใหญ่มากพิกเซลมันก็จะยิ่งแตกนะครับเลือกมุมมองได้ด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านข้างอันนี้เราเปิดประตูด้านข้างอยู่เนาะเนี่ยแล้วก็แสดงผลแบบ 3D เหมือนใน MG HS เลยนะครับดูรอบคันได้หมดเช็คลมยางได้ด้วยนะคือเมื่อก่อนผมเคยบ่น MG ว่ากล้องถอยหลังกับกล้อง360องศาเขาเนี่ยทำงานไม่ค่อยตรงนะครับแต่ ล่าสุดที่ใช้ MG HS มาเนี่ยต้องบอกว่าแม่นนะแม่นแบบถอยไม่ต้องมองกระจกได้แล้วเพราะว่ากล้องของเขาทำงานได้ดีนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงคือการดีไซน์ของตัวปุ่มแบบนี้ เขาไม่ใช้เป็นปุ่มแยกแต่ละฟังก์ชันแล้ว เขาใช้เป็นปุ่มที่เป็นแบบ panel เดียวกันกดจมทั้งหมดคุณผู้ชมดูนะผมจะกดหมดเห็นไหมมันจะจมทั้งหมดเลย นะครับเพื่อลดกลไกเพื่อลด mechanic ลงว่าง่ายๆนะครับอันนี้มีโหมดการขับขี่มาให้ด้วยนะครับซึ่งโหมดการขับขี่ของเขาจะมีทั้งหมด3โหมดด้วยกันนะครับไปดูกันดีกว่าว่าในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์ของตัวรถเนี่ย ตอนนี้ที่เรามีข้อมูลรู้อะไรกันบ้างครับ ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าดีไซน์ข้างหน้าของเขาเนี่ยค่อนข้างเท่และก็แตกต่างรวมถึงภายในเนี่ยผมค่อนข้างชอบชุดแต่งภายในของเขานะชิ้นที่เป็นสีดำชิ้นที่เป็นสีเทาเข้มนะครับอาจจะรู้สึกเฉยๆกับเบาะที่แอบคาดหวังว่าน่าจะคล้ายๆโรเว่แต่ก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวเนาะหน้าสวยท้ายเป็น ZS เนี่ยมันยังดูแบบขาดๆเกินๆครึ่งๆกลางๆในบางจุดนะครับมีเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับเบาะฝั่งคนนั่งตอนหน้าเนี่ยก็ยังเป็นปรับมืออยู่แต่ว่าการตกแต่งภายในที่เป็นสีเทาสีดำเนี่ยจะเห็นเลยว่าแตกต่างกับตัว MG ZS ในหลายๆจุดนะครับก็ต้องไปลองดูว่าขับไกลๆนั่งไกลๆใช้งานจริงแล้วเนี่ยตอนหลังเป็นไงนั่งกว้างสบายขึ้นหรือเปล่าทีนี้มาดูครับในส่วนของรายละเอียดสเปคข้อมูลอย่างเป็นทางการเท่าที่เราจะบอกได้ในวันนี้ก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่8นะครับแล้วก็พอราคามาแล้วเดี๋ยวจะใส่ราคาไว้ในด้านล่างคลิปนี้ด้วยในวันที่8สิงหาคมนะเครื่องยนต์นะครับหลายคนรู้ข้อมูลของโรเว่ในประเทศจีนนะครับคันนั้นเนี่ย4สูบ 1.5 ลิตรเครื่องยนต์อย่างเดียว114 แรงม้า 150 นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้า 95 แรงม้า 200 นิวตันเมตร เคลมรวมนะครับ 182 แรงม้า 350 นิวตันเมตร รองรับน้ำมันสูงสุด E20 ซึ่งถือว่าหวือหวามากๆเลย ตัวเลขเนี่ยอาจจะน้อยกว่ารถจากเมืองจีนอีกหนึ่งรุ่นอย่าง Haval Jolion นะที่ตอนนั้นเคลมตัวเลขแรงม้าแรงบิดเอาไว้แบบเวอร์วังอลังการมาก แต่ขับจริงก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแรงเวอร์มันดีจังแต่อย่างใด ตอนนี้ครับข้อมูลเครื่องยนต์จากเวอร์ชันสเปคไทยเนี่ยเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบเหมือนกัน ไม่บอกแรงม้าแรงบิดแยกระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า บอกมาแค่ว่าตอนนี้สเปคไทย
มีพละกำลังแรงม้ารวมอยู่ที่ 177 แรงม้า
ซึ่งแตกต่างจากโรเว่ในประเทศจีนที่จะมีแรงม้ารวมอยู่ที่ 182 แรงม้า นั่นอาจจะหมายความว่าประหยัดขึ้นหรือเปล่า ตอนนี้ข้อมูลอัตราสิ้นเปลืองก็ยังไม่มีครับ แต่ถ้าเคลมตามสเปคของเมืองจีนเนี่ยถือว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าโรเว่ในประเทศจีนเคลมอัตราสิ้นเปลืองในเมืองไว้ถึง 37 กิโลเมตรต่อลิตร นอกเมืองเนี่ย 20.4 กิโลเมตรต่อลิตร อัตราสิ้นเปลืองเคลมรวมแล้วครับ 24.39 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากๆ อาจจะน้อยกว่าฝั่งของ Honda นะครับ ใกล้เคียงของ Toyota เหนือสิ่งอื่นใดคือต้องมาลองใช้งานจริง เพราะว่าระบบไฮบริดของเขาเนี่ยแตกต่างไปจากของ Honda นะครับ แตกต่างไปจากของ Nissan Kicks อย่างแน่นอนนะครับ เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งน่าจะเหมือนกับในทางฝั่งของ Toyota นั่นเองครับ ด้านระบบช่วงล่างนะครับก็ธรรมดาทั่วไป MacPherson Strut เหล็กกันโคลงด้านหลัง Torsion Beam ดิสเบรกด้านหน้าพร้อมครีบระบายความร้อน มีดิสเบรกด้านหลัง ระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยของเขาเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่า ไม่หวือหวาเลยนะครับ มีในระดับที่ใช้งานทั่วไป เทคโนโลยีความปลอดภัยไฮเทคนะครับในเบื้องต้นตอนนี้คือถูกตัดทิ้งทั้งหมดจากที่เราเห็นในโรเวประเทศจีนนะครับความปลอดภัยของเขาที่เขาให้มาเนี่ยคือเรื่องของเบรกมือไฟฟ้าป้องกันการไหลของรถนะครับ ABS EBD นะครับ BA ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ควบคุมการเบรกขณะเข้าโค้ง traction control Hill Start Assist Hill Descent Control มีตัววัดแรงดันลมยางนะครับ มีไฟเบรก มีไฟแจ้งเตือนเมื่อเบรกฉุกเฉิน แล้วก็มีระบบจำกัดความเร็ว รวมถึงระบบ iSmart ซึ่งตอนนี้อัพฟังก์ชันขึ้นมาใหม่ จะเห็นว่ามีแค่นี้เท่านั้นนะครับ ในขณะที่ตัวในประเทศจีนอย่างโลเว่เนี่ย โอ้โห ความปลอดภัยไฮเทคเนี่ย สู้ระดับ top ของตลาดในบ้านเราได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blind Spot Monitoring นะครับ Rear Cross Traffic Alert เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เตือนเมื่อเสี่ยงการชนด้านหน้านะครับ ควบคุมรถให้อยู่ในเลน พร้อมปรับองศาพวงมาลัย ช่วยเตือนรถเมื่อออกนอกเลน ควบคุมรถเมื่อออกนอกเลน ช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน Adaptive Cruise Control แต่ยังดีครับที่มีกล้องรอบคัน 360 องศามาให้เห็นไหม ตัดออปชันหลาย ๆ อย่างทิ้งไป คาดกันว่านะครับน่าจะเพื่อให้ราคาของ MG VS HEV คันนี้อยู่ในระดับที่ไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับก็คือถูกกว่าในส่วนของคู่แข่งที่เป็นเจ้าตลาดรุ่นอื่น ๆ เท่านั้นเองครับ จุดที่น่าสนใจอาจจะไม่ได้อยู่ที่ระบบความปลอดภัยนะ เพราะว่าเนี่ยถ้าดูระบบความปลอดภัยปุ๊บเทียบกับ haval jolion เนี่ย 999 เนี่ยโอ้โหคันนั้นเนี่ยระบบความปลอดภัยเทคโนโลยีไฮเทคที่ถูกตัดทิ้งเนี่ยมีหมดเลย แต่คันนี้ไม่มีก็ต้องมารอดูราคากันแล้วนะครับ ผมว่าเขาจะวางราคาของ MG VS HEV เอาไว้ที่เท่าไหร่กัน
นี่ครับผมคุณผู้ชมการวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะครับมอเตอร์ไฟฟ้าอินเวอร์เตอร์ต่างๆของเขาแล้วก็แบตเตอรี่ก็พาไปชมแล้วเนาะที่ด้านหลังว่าแบตเตอรี่ของเขาโอ้โหดังหนักจังนะครับแบตเตอรี่ของเขาจะอยู่ด้านหลังเลยตรง trunk ด้านหลังเลยทีเนี้ยก็ต้องมาดูด้วยว่าเฮ้ยเรื่อง weight balance เนี่ยแบตอยู่หลังทุกอย่างอยู่หน้าแบบนี้เฮ้ยค่อนข้างคาดหวังนะเพราะว่า MG เนี่ยเป็นรถที่มีช่วงล่างในการขับขี่ที่ดีอยู่แล้วในหลายๆรุ่นเลยนะครับไม่ค่อยทำให้ผิดหวังในเรื่องของช่วงล่างแบกน้ำหนักมาขนาดนี้เนี่ย weight balance ก็ต้องมารอดูแล้วว่าตอนขับเนี่ยจะเป็นยังไงนะส่วนคุณผู้ชมที่อยากรู้ราคานะครับตอนนี้เนี่ยยังบอกไม่ได้แต่ถ้ามาเมื่อไหร่นะครับวันที่ 8 สิงหาคมราคาจะออกจะอยู่ที่ด้านล่าง description เลยส่วนคลิปนะครับการลองขับเนี่ยทาง MG ได้มีหมายเทียบเชิญมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะครับเราจะได้เห็นรีวิวลองขับจากสื่อสำนักต่างๆนะครับผมจากพี่ๆนักรีวิวทุกท่านอย่างแน่นอนวันนี้ Ken ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ